สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจการเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ อี พี ที่สอง สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ วันนี้ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ เป็นกรณีผู้รับบำนาญเสียชีวิต ซึ่งเสียชีวิตในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทายาทได้มาแจ้งเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหน่วยงานได้ดำเนินการส่งข้อมูลขอเบิกประจำรอบการจ่ายรอบที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หน่วยงานจะสามารถดำเนินการงดเบิกบำนาญได้หรือไม่คะ ถ้าได้ดำเนินการได้เมื่อไหร่คะ
เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ได้รับแจ้งการเสียชีวิตจากทายาท ซึ่งพ้นกำหนดการส่งเบิกประจำรอบการจ่ายในรอบที่หนึ่งแล้ว หน่วยงานจึงไม่สามารถทำการงดเบิกบำนาญได้ค่ะ และระบบจะทำการงดเบิกบำนาญอัตโนมัติให้ในรอบเดือนถัดไป คือเดือนมีนาคมนะคะ หากมีผู้รับบำนาญเสียชีวิตช่วงต้นเดือน ก่อนการส่งเบิกประจำรอบการจ่ายหน่วยงานต้องดำเนินการจ่ายไม่เต็มเดือน เพื่อให้ได้รับเงินจนถึงวันที่เสียชีวิต หลังจากนั้นระบบจะงดเบิกอัตโนมัติให้ในเดือนถัดไปค่ะ ไม่ทราบว่ามีประเด็นอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ